อ่านรายนาม ได้เบิด เมื่อนี้ ก็เป็นงานทำบุญหรือ งานฉลองอัฐิของคุณพ่ออาจ คุณแม่น้อมศรีทา และนายสรายุทธ ลำไทยสงฆ์ ในตอนเช้านี้ผ่านมา เขาก็ได้ทำบุญ กันไปแล้ว และในค่ำคืนนี้ทางเจ้าภาพก็อยากให้ เขาได้มวลได้สนุกสนานน้ำกัน และได้ไปหาว่าจ้างทางหมอลำ มาให้พี่น้องได้ฟังในค่ำคืนนี้ ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความมวลความสนุกสนาน เด้อครับเด้อ ไม่อยากให้มีเรื่องทะเลาะ เบาะแว้งกัน ก็ขอ ขอบคุณไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทุกๆท่าน ที่ได้มาดูแลความสงบในค่ำคืนนี้ และขออนุญาตให้ผู้นำท่านอื่น ได้พบปะกับพี่น้อง ขอเชิญครับ
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านคูของเราทั้งสามหมู่นะครับแล้วก็พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับครับก็สำหรับงานวันนี้นะครับเป็นงานฉลองอัฐินะครับของคุณพ่อ
หาแนวมาให้นั่งเลยนะ
นะ
บ่จบง่ายได้ปวดขาด้วยน่ะ
ครับของคุณพ่ออาจนะครับคุณแม่น้อยนะครับศรีภานะครับแล้วก็นายสราวุธ ลำไทยสงฆ์นะครับซึ่งนะครับงานวันนี้นะครับ ที่ได้เกิดขึ้นได้นะครับก็ด้วยแรงใจแรงศรัทธานะครับของจากทางเจ้าภาพนะครับที่จะนะครับมีความประสงค์นะครับในการทำบุญอุทิศหานะครับให้กับผู้ที่วายชนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ กว่าทางเจ้าภาพนะครับจะหาดนตรีนะครับ ขออนุญาตเปิด
ยังยังยังไปยังมา
จะหาดนตรีนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับชมนะครับ ก็เป็นความยากนะครับเพราะว่าดนตรีก็เกือบครึ่งแสนนะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ร่วมสนุกกันสนุกสนานในช่วงปีใหม่นะครับให้สนุกสนานรื่นเริงนะครับหลังจากเราได้ทำบุญกันเมื่อวันนี้แล้วนะครับ ก็ให้สนุกสนานรื่นเริงอย่าได้มีเรื่อง มีราวนะครับหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะครับเพราะว่า เราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ ก็ ให้อภัยซึ่งกันและกันโดยที่เราก็จะไม่มีเรื่องนะครับไม่มีเรื่องไม่มีราวนะครับครับก็ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับในการที่เรามารับชมนะครับต่างคนก็ต่างมาต้องการความสุขสนุกสนานนะครับเน้นอย่างเดียวนะครับในการมีเรื่องนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย ดูแลนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะครับถ้า ลูกหลานท่านใดนะครับพี่น้องท่านใดนะครับ มีเรื่อง มีราวในคืนนี้นะครับถ้าจับได้นะครับก็จะให้มีส่วนร่วมกับ ทางเจ้าภาพ ในการจ่ายค่าหมอลำนะครับดีไหมครับ ครับเอาตามนั้นนะครับถ้าเกิดใครมีเรื่องนะครับก็ถ้าจับได้จะตามไปถึงบ้านนะครับ ก็จับได้ต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่าบ้านท่านอยู่ไหนนะครับครับก็มีเรื่องฝากไว้เท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ ครับก็รับชมต่อเลยนะครับ